Oops Unbox Idea เปิดกล่องส่องไอเดีย
Oops Unbox Idea กลับมาอีกครั้งนะคะ รายการที่จะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับไอเดียโฆษณา แคมเปญการตลาด แล้วก็ใช้ครีเอทีฟในการ run ธุรกิจนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะต้องมีแอปนี้อยู่ในมือถือของทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็คือแอป Delivery นะคะ แต่ว่าผู้นำของแอป Delivery ตอนนี้นะคะ จะเป็นใครไม่ได้เลยก็ต้องเป็น Grab ประเทศไทยนะคะ แล้วก็โชคดีมากเลยที่วันนี้เราได้คุยกับตัวแม่ตัวตึงของ Grab ประเทศไทยนะคะ คุณกุ๊กจันสุดานะคะ ผู้บริหาร Grab ประเทศไทยค่ะ คือต้องบอกว่าที่ที่เราอยากชวนคุณกุ๊กมาคุยหรือ Grab เองนะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในลูกค้าที่น่ารักของ Creative หลายคนที่บอกว่าเป็นแบรนด์ที่กล้าหาญในการทำงาน Creative มากทีเดียวนะคะ ซึ่งก็แบบเออเราเลยพลาดไม่ได้จริงๆที่จะมาชวนคุย แต่นี้อยากจะแบบคุยในแบบสาวๆเมาท์มอยแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
ถูก Creative เมาส์แบรนด์มาเยอะ วันนี้แบรนด์ต้องมาเมาส์ Creative กันบ้างนะคะ โอเคอันนี้เรามาเข้าเรื่องเรื่องของการทำงานโฆษณาหรือ Creative Campaign อะไรต่างๆ มันมีหลายคำที่ที่จะบ่งบอกถึงการทำงานที่กล้าหาญหนึ่งในนั้นมันก็จะมีคำที่แบบว่าการเลือกคู่ เหมือนเวลาเราจะแบบเลือกคู่การทำงานจับงานอะไรกับใครใดๆเนี่ยทาง
อืม
Grab มีวิธีในการที่จะเขาเรียกอะไรอะเลือกเอเจนซี่มาทำงานร่วมกันไหมคะ
อืม ก่อนที่จะตอบคำถามว่าจะเลือกเอเจนซี่ยังไงอยากจะให้ถอยกลับมาก่อน
อืม
คือมองที่ธุรกิจของเราก่อนนะคะ หรือว่า marketing objective หรือจุดประสงค์ทางการตลาด
ค่ะ
คือถ้ามอง
ค่ะ
Grab กูมองว่าจุดประสงค์ทางการตลาดเรามี สอง แบบ อันที่หนึ่งคือจุดประสงค์ทางธุรกิจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของส่งคน
ค่ะ
ส่งของ ส่งอาหาร
อืม
หรือว่าธุรกิจด้าน finance ก็คือการปล่อยกู้ หรือว่า payment นะคะ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเป็นจุดประสงค์ด้านนี้เนี่ย หลักๆที่เราต้องการคือเราต้องการเอเจนซี่ที่แบบอาจจะช่วยสร้างยอดขายให้เราได
อื้
หลังจากที่ปล่อยโฆษณาไปปุ๊บ
ม
ปล่อยกิจกรรมไปปุ๊บ เราต้องมี penetration ที่มากขึ้น มีการใช้จ่ายที่บ่อยขึ้น หรือว่ามูลค่าคำสั่งซื้อที่มากขึ้น อันนี้คือฝั่งหนึ่ง ส่วนขาที่สองก็คือขาที่กุ๊กเรียกว่า brand building คือ Grab จริงๆ จุดประสงค์ที่เราเกิดมาคือเราต้องการให้คนในประเทศเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้โดยสารที่มีความปลอดภัย มีความคุ้มค่านะคะ หรือว่าคนขับที่แบบมีรายได้ที่ดีขึ้น อยู่เฉยๆ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ย กลางวันไปทำงาน ตอนเย็นขับ Grab ก็ได้ แล้วก็ร้านอาหารก็มีรายได้ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย brand building เนี่ย result ที่เราอยากได้ก็ไม่เหมือนด้านธุรกิจ brand building คือเราต้องการที่คนดูหนังแล้ว ดูแคมเปญแล้ว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย Grab มันดีกับประเทศไทยจริงๆนะ คือเรากลับถอยกลับมาก่อน แล้วเราค่อยเลือกว่าเอเจนซี่ที่เราจะใช้เนี่ย ลายเส้นเหมาะกับแบบไหน ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆจะเอาเอเจนซี่ที่แบบโปกห้าลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาทำ brand building ก็คงจะไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ
งี้เราต้องใช้เวลาในการศึกษาหรือเรียนรู้ทำความเข้าใจ อ่า ลายเส้น
อืม
ของเอเจนซี่มากน้อยแค่ไหนอะคะคุณกุ๊ก
จริง ๆ มันเป็นประสบการณ์เหมือนกันเนาะที่ผ่านมาเรารู้ว่าส่วนมากเวลาเราหา
เออค่ะ
inspiration เนี่ยเราก็จะเข้าไปดูว่างานนี้ดูดูดีจัง
อืม อืม
งานนี้ดูขาย แต่ว่าขายแบบน่าสนใจ เราอาจจะลองเรียกเขามา
อืม
pitch ดู
อืม
งานนี้ดูแบบ emotional จังเลย แต่ไม่รู้สึกว่าร้องไห้จนน่าเบื่อ
อืม
บางทีมันมีหนังที่แบบรู้สึกว่า emotional แต่ว่ามันเดาได้อะกูก็อาจจะไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่ง พอกลับมาลงลึกอีกว่า criteria ในการเลือกเอเจนซี่เนี่ยมีอยู่ สาม อย่างนะคะ
อืม
อันที่หนึ่งคือเขาต้องมีbalance ระหว่าง creativity หรือว่าเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรอะความคิดสร้างสรรค์กับธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติมาถึงแล้วความคิดสร้างสรรค์ฟุ้งมากเลย แต่กลับมาไม่ถูก กลับมาไม่มียอดขาย
อืม
ไม่มียอดขายกูก็ไม่มีbudget มาทำต่อนะ จบไปเลย คือกูคิดว่าแบบมาต้องมีbalance
<laughs> เออ
ที่ดี คือคุณครีเอทีฟได้
อืมอืม ๆอืม
คุณก็ต้องได้ business ด้วย
อืม
ส่วนที่สองก็คือถ้าจะมาปุ๊บแล้วมา propose แบบมีหนังเรื่องนึงอะมีสาม cut จบ กูก็ไม่เอาเหมือนกัน เพราะว่ามันคือตอนนี้
อืม
consumer หรือผู้บริโภคไม่ได้อยู่แค่ที่เดียว
อืม
มันอยู่ในโลกแบบ โอ ทู โอ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์
จริง
คุณต้องกลับมา propose เป็น ไอ เอ็ม ซี หรือว่า Integrated Marketing Communication
อืม
มีหนัง TikTok Influencer ควรเป็นยังไง ที่ on ground ควรเป็นยังไง
อืม
ถ้าจับเด็กมหาลัยเนี่ย ที่มหาลัยควรจะมีกิจกรรมยังไง
อืม
บางเอเจนซี่อาจจะมาได้แค่ผมมีหนังสามเรื่องครับ จบอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งในชีวิตจริงมันทำอย่างนั้นไม่ได้ไง
อืม
มันไม่เหมือนโลกสมัยก่อนที่แบบมีหนังสามเรื่องปล่อย
อืม
ที วี ซี สองพัน จี อาร์ พี จบอะไรเงี้ย
จริง จริง
ส่วนที่ สาม ก็คือลายเส้น character เขาต้องเหมาะกับเรา
อืม
คืออย่าง Grab เนี่ยลายเส้นคือเราเรียกว่า playful with a cause คือหมายถึงว่าเราเล่น ๆ นะ เราเข้าถึงคนทุกคน คนใช้เราเป็นหลายล้านคน แต่ว่าเรามีจุดประสงค์ที่จะทำให้ประเทศชาติดีขึ้น
อืม
คนที่อยู่บนแพลตฟอร์มเราต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น คือเล่น ๆ แต่ว่ามีมีของนะ อะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นลายเส้นเราจะโบ๊ะบะนิดนึง
อืมอืม
คือเราต้องเลือกคนที่รู้สึกว่าเข้ากับเราได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือมี
อืม
สาม จุดค่ะ
เออ น่าสนใจ แล้วอย่างเงี้ย ไอ้คำว่าลายเส้นเนี่ย เราจะต้อง เขาเรียกอะไร เรียก pitch เยอะไหม ปริมาณในการ pitch หรือว่า หรือว่าเราต้องทำศึกการ ตัวเราเองเราต้องศึกษาก่อน ยังไง มัน สตาร์ต จุดสตาร์ตมันต้องยังไงคะคุณคุณกุ
กุ๊กว่ามันขึ้นอยู่กับ category ด้วยสมมติถ้ากุ๊กเป็นเจ้าของเอ่อ
ค่ะ
beauty brand อย่างเงี้ย
ค่ะ
โฆษณาสกินแคร์ไม่มีรูขุมขน
เออ
กูอาจจะต้องเลือกเอเจนซี่เลือก house ที่เก่งแบบ
ค่ะ
telecine มีการระบายสี
อา
telecine คือเป็นขั้นตอน post production ที่แบบระบายสีหน้าอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติเป็น
อา
Grab เราบอกว่า Grab Food Hot Deal ราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาท กูอาจจะไม่ต้องแคร์เอเจนซี่หรือ
อืม
production house ที่แบบงานสวยจัด
อ
อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ไปซูมว่า
ืม
สิบเก้า บาทแล้วคนสั่งผิวดีไหมอะไรเงี้ย
<chuckles> ไม่ได้
กูว่าไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นแค่ขอดีลดี
ไม่ได้ไว้นะ ไม่ต้องขนาดนั้น
ส่งฟรี
อาชัดเจน
เท่าไหร่ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะจังหวะได้
คือลายเส้นอัน ลาย ถ้าเราอยากได้ อ่า เขาเรียกอะไร พรอดักต์ หรืองานที่มัน เขาเรียกอะไร เรื่องของความชัดเจน
อืม
สื่อออกมา อะ เราอาจจะต้องไปดู อ่า ครีเอทิฟ หรือว่า House ที่เขาแบบเล่นกับลูกนี้ได้ดี
ใช่
ใช่ไหม
หรือขายของยังไงให้คนอยากดูอะไรเงี้ยค่ะ
เออ คำนี้ดี
คือแบบว่าถ้าไม่งั้นแบบคนบอกว่ากลัว hard sell อะไรเงี้ย กูไม่กลัวเลยนะ
อืม
ฉันมาขายของจากวันนี้คือถ้าฉันไม่ไม่ขายของไม่ได้
อืม
ฉันจะเอาเงินจากไหนมาทำ marketing ถูกไหม ก็ขายของยังไงให้คนอยากดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม คุณมีสูตรไหมอะคะคุณกุ๊ก
brief เนี่ยต้องเคลียร์ คือตั้งแต่กุ๊กเรียนจบใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ทำงานที่แรกที่ สองอันนี้เป็นที่ที่
ค่ะ
สาม แล้ว คิดว่า brief ไม่ได้เปลี่ยนมาก
ค่ะ
มันจะประกอบไปด้วย
ค่ะ
business background
อือฮึ
เช่นคุณมีปัญหาอะไร มีปัญหา
ค่ะ
awareness หรือเปล่า ถ้ามีปัญหา awareness ก็คือต้อง build awareness อันที่
อื ม
สอง คือ business objective คืออะไร หลักๆก็คือเพิ่มยอดขาย เพิ่ม penetration หรือเปล่า เพิ่ม frequency อันที่ สาม คือ marketing objective คืออะไร marketing objective ต่างกับ business objective นะคะ
อืม
business objective อาจจะเป็นแบบยอดขาย marketing หรือ communication objective คือ awareness
อา
สร้างการรับรู้
ค่ะ
สร้าง engagement แล้ว as a result หรือผลลัพธ์ก็คือ
อืม
business มันจะโตขึ้น
อืม
อันที่ สี่ ก็คือ job to be done หรือว่าเราต้องการให้คน target audience เนี่ยทำอะไร โดยเราจะทำอะไร อันนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึง ด้วยคอนเซปต์มันจะเป็นแบบ
อืม
get someone to do something by อะไรอะไรเงี้ยเสร็จแล้วตอนจบเราก็บอกเอเจนซี่ว่า
อืม
deliverables หรือว่าสิ่งที่คุณต้อง deliver มีอะไรบ้าง อันนี้ค่อนข้างเคลียร์เลย มีหนัง สามสิบ มีหนังแบบ long form มี เค วี หรือ key visual ก็คือภาพที่จะออกไป
อืม
มี integrate marketing communication นอกเหนือจากแค่หนังหรือเปล่า เราต้องการไหม
อา ค่ะ
ส่วนสุดท้ายกูว่าสำคัญมากเลยนะ ที่ที่เราควรจะใส่คือสมมติกุ๊ก brief ทั้งหมดมัน functional มากเลยคุณปุ้ย คือจริงๆ เราควรบอกว่าลายเส้นที่เราชอบเป็นแบบไหน สมมติอย่างโค้กอย่างเงี้ยกูว่าเขาเคลียร์ ภาพเขาจะเป็นภาพออกแนวย้อม สีแบบน้ำตาลนิดๆเป๊ปซี่จะเป็นภาพชัด สีน้ำเงิน ส่วน Grab ก็จะเป็นสีเขียว แล้วเราบอกว่าเราต้องการขายแรง ตอนนั้นกูอาจจะยกงานของเพื่อนนิดนึงคือ Central เราบอกว่าเราอยากขายแรง แต่ Central Midnight Sale ช่วงหนึ่งที่เขาทำหนังออกมาคือมันดีมากเลยนะ
อืม อืม ๆ
มันมัน break through จากหนัง เก้า เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือเป็นเอาฝรั่งมาแต่พูดไทย Grab Food Mega Sale เราอยากได้แบบ Central อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่ brief แบบ functional แต่ brief ว่างานเราอยากเป็นแบบไหนและสิ่งสำคัญคือเวลาเรา
อืม
brief อะถ้าเกิดว่า creative รู้สึกว่าไม่เคลียร์ ขอให้ถามเออถามใน
อืม อืม
session ถ้าถามใน session แบบไม่เคลียร์โทรมาถาม กูว่าแบบ
อืม
มันจะยิ่งถามเยอะ เราว่าผลลัพธ์หรือว่าการที่เขามา
อืม ค่ะ
propose มันยิ่งชัดขึ้น
อ่า ในฐานะลูกค้าเราเห็นด้วยไหมกับการที่แบบว่าการทำแบรนด์ หรือว่าการทำ branding โฆษณาเนี่ย จะต้องเป็นแบบ minimal มาช้าๆ ตัวเล็กๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ ไม่แน่ใจปุ้ยอาจจะยังไม่เคยเห็นงาน
อืม
branding ของ Grab ในมุมนี้บ้างนักนักมาก
อืม กุ๊กว่าขึ้นอยู่กับลายเส้นของแต่ละแบรนด์นะคะ ว่าเขาต้องการยังไง
อืม อืม
อย่างถ้าสมมติบริษัทประกันหนึ่งก็จะเป็นแนวแบบเศร้ามากอันนั้นลายเส้นเขาก็ชัด
อืม ค่ะ
ส่วนบริษัทประกันอีกอันหนึ่งก็จะเป็นคึกครื้นมาก ทำทุกอย่างทุกสิ่งได้ทุกวันใช่ไหม
อา
เราก็จะชัด
อา break through กับไลฟ์สไตล์ไปเลย อืมเข้าใจ
ใช่ แต่กุ๊กว่าอพอเป็น brand building คือมันขึ้นอยู่กับลายเส้นของแบรนด์ อย่าง Grab เนี่ย
อืม
ถ้าพูดถึงกับ brand building เราไม่ได้อยู่ดีๆ แบบสร้าง project on top ในสิ่งที่เราทำอยู่
อืม
มันเป็น project ที่เรียกว่า in process หมายความว่าอย่างโปรเจกต์หนึ่งที่เกี่ยวกับ
อืม
อี วี เราบอกว่า สองพันยี่สิบหก เราจะมีรถ อี วี เป็นสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่อยู่ในธุรกิจที่เรา operate ทุกๆวันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นการที่พูดอะไรมาอย่างเงี้ย
อืมๆ
มันก็ค่อนข้างเคลียร์ ค่อนข้างชัด
อืม
ไม่ต้องซึ้งอะไรมาก เราแค่บอกว่าตอนนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนขับได้เข้าถึงรถ อี วี ได้ง่ายมากขึ้น
อืม
แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก เราก็จะมีสัดส่วนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม เพราะฉะนั้นเรื่องของที่ว่า trend เรื่อง trend โลโก้มาช้าๆ โลโก้มานิดๆ อะไรอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สิ่งที่แบรนด์ต้องการ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไร
อืม
มันจะต้องมี objective เหรอคะ มาเป็นตัว lead ด้วย
อืม objective แล้วก็ content
ค่ะ
อืม คือกุ๊กว่าแบบถ้าคอนเทนต์ดีคนก็ดูจบอยู่แล้วอะไม่ต้องมาโลโก้ช้า
อืม อืม
บางบางอันโลโก้ช้าก็อาจจะ work
อา
โลโก้มาก่อนก็อาจจะ work คือมันไม่เกี่ยวกันเลยอะถ้าคอนเทนต์ดีคือดูจบแน่นอน
อืม ไม่เกี่ยวกัน
แล้วก็ได้ message ที่ที่ชัดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม มันก็ขาย branding ได้ ถ้าสมมุติว่า branding จะมา มาก่อนเลย แต่ว่าใน mood tone ที่โอเค ก็ไม่ไม่ไม่ติด
ใช่จะมาหลังก็ได้มาก่อนก็ได้ ถ้าคอนเทนต์มันดียังไงคนก็ดู
อืม
กูว่านะ
อืมๆ ค่ะ อีก trend หนึ่ง
อืม
ซึ่ง ซึ่งเราก็เห็นใน ในมุมของโฆษณา ก็คือ trend ตลกอย่างที่คุณกุ๊กบอกว่า entertainment เนี่ยคนไทยยังไงก็ชอบนะคะ
อืม อืม
trend ตลก trend อ่า พูดจาที่แบบ อ่า เขาเรียกอะไร ทะเล้นทะลึ่งนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน มันมี ส โฆษณาลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเพิ่มมากขึ้นในตลาดเงี้ยค่ะ
อืม
ทาง Grab เองบางชิ้นก็ ก็มีนะ ปุ้ยแอบเห็น ซึ่งมันก็สนุก อะไรเงี้ย มันมีเส้นไหมของแบรนด์ที่มันจะต้อง เขาเรียกอะไร มันหยาบได้เท่านี้อะ เราพูดกันตรงๆ
อืม
เรา อ่า ทะเล้นทะลึ่งได้เท่านี้ อะไรเงี้ย หรือว่าเรามี
อืม
safe zone ได้แค่ไหนเงี้ย ในมุมของแบรนด์เราต้องทำยังไงแค่ไหนอะคะ
กูว่ากลับมาที่ target audience หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราจะ
อืม
target ถ้าสมมติคุณปุ้ยจะ target ผู้ใหญ่อย่างเงี้ย สมมติ Gen Gen X อย่างเงี้ยแบบอายุ
อืม อืม
สี่สิบ ปลายถึง ห้าสิบ อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราคงไม่มาพูดทะลึ่งตึงตังของแท้อะไรเงี้ย
อืม
ก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
<chuckles>
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
Gen Z ที่เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ย
อืม
กูว่าคำหยาบมันมันไม่ได้เรียกว่าเป็นคำหยาบ เพราะมันเป็นคำที่เขาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม อืม
เช่นกอไก่มอม้าอย่างเงี้ย
อือๆ
หรือว่าหนังกอริลลาที่มันมีแบบกอริลลามาสอนให้มนุษย์อย่างเงี้ย Homo sapien ใช้
อืม ๆ
GrabPay Wallet
<chuckles>
โอ้ยสัตว์ เออ ไอ้คน
เออ
แล้วก็มนุษย์ก็ถามว่าก็ว่ากอริลลาว่าเป็นไอสัตว์
อืม
แต่ว่ากอริลลาก็ด่ากลับไปว่าไอคน
เออ
คืออย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นคำหยาบ เพราะว่าสัตว์มันคือเป็นแบบ
ค่ะ
animal ใช่ไหม
อา
แล้วก็คนอะไรเงี้ยกู
คือเป็น creature เป็น เป็นตัวตนเออเป็น
ใช่ใช่เป็นตัวตนก็คือตัวเป็นสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่เขาก็เป็นสัตว์จริง ๆ อาค่ะ
ใช่ คือมันมีวิธีเล่นแล้วมันให้เข้าถึงหัวใจของ
อืม
Gen Z ได้
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติ Product ตัวเนี้ยเป็นแบบกองทุน บอกว่ามาลงทุนกับเรานะ เราจะให้แบบว่าค่าตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมาไอสัตว์อย่างเงี้ยกูว่าก็คงไม่
อืม
work
<chuckles> อยู่ดี
กูว่าขึ้นอยู่กับ
ๆมายังไงวะ อะไรอย่างงั้น
<laughs> ใช่ไหมขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมาย
เออ
แล้ว industry Product เราเหมาะไหมที่จะเอาลูกเล่นอย่างนั้นนะเข้าไปใส่
อืม อืมอืม อืม พูดถึงถ้าสมมุติว่าในมุมของ Grab อะนะคะ หัวใจสำคัญของการทำงานร่วมกันน่ะค่ะ ที่ Grab มองนะคะ แล้วจะทำให้งานมันประสบความสำเร็จนะคะ
อืม
ระหว่างลูกค้า เอเจนซี และ House คุณกุ๊กมองในมุมนี้อย่างไรบ้างคะ?
แต่ก็กลับมาที่หนึ่งคือ
เออ ๆ
brief ต้องชัดอยู่ดี คือถ้า
อืม
brief ชัดก็ output ก็จะมาดีนะคะ
ค่ะ
อันที่สองคือ process ก็คือต้องชัดเหมือนกัน คือถ้าสมมติว่า decision maker ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทีมงานตัดสินใจไป decision maker ก็ต้องยอมรับนะว่าทีมงานตัดสินใจแบบนี้จะมาล้มแบบล้มหนังทีหลังก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ล้มทั้งหมดเลย อย่างงี้ไม่ได้
คือก็ล้มได้ก็จ่ายเงินใหม่
อา
ทำใหม่
อื
ใช่
ม ๆ ๆ ๆ
ส่วนที่สามก็คือความเชื่อถือกัน trust อะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเราทำด้วยกันแล้ว brief เราเคลียร์แล้ว เราคอมเมนต์แบบ objective base แล้วอะไรเงี้ย process รัดกุมแล้วก็อย่ามาอย่ามานอย
อืม
อย่ามาจี้จี้กันอะไรเงี้ย
อืม
ต้องมีความแบบเชื่อถือกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อันนี้สำคัญ
อันเนี้ยก็จะทำให้การทำงานแบบ smooth มากอะไรเงี้ยค่ะ อืม
อืม ๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ เขาเรียกอะไร มันเป็นการทำงานที่แบบมันอยู่บนความเชื่อใจ ในเมื่อคุณ
อืม
คุณเลือกแล้ว คุณจะทำกับเอเจนซีนี้ House นี้ บนลายเส้นที่เรามั่นใจแล้วเนี่ย
ใช่ ใช
ก็คงต้องปล่อยให้มืออาชีพได้ทำ
่
แต่มันก็อยู่บนกรอบของเรา เราจะต้องมี เขาเรียกอะไร Core ของแบรนด์เราต้องชัด หรือ Core ของ
ใช่
อ่า unit นั้น Business Unit นั้น Objective ต้องชัดแต่สุดท้ายแล้วอะ
ใช่
ปุ้ยว่าคำนี้ดีที่สุด กลับมาที่ Brief
จริง
ใช่ อันนี้ดีสำคัญมากเลย ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แบบปุ้ยแบบอยากมาขอความรู้ แล้วก็มาแบ่งปันให้คุณกุ๊กได้แบ่งปันไอเดียและแชร์ประสบการณ์
หวังว่าจะได้บ้างนะคะความรู้เล็กๆน้อย
ในการทำงาน น่าจะได้สาระนะคะอาจจะคุยเล่นกันไป แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าคุณกุ๊กและ Grab เนี่ยน่ารักกับ Marketing Oops มาเสมอ ก็ทำให้เราแบบว่ารู้สึกแบบ
ๆอืม
ดีใจที่วันนี้ เอ่อ คุณกุ๊กได้ให้โอกาสปุ้ยมานั่งพูดคุยในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักการตลาด แบรนด์ เอเจนซี่ แล้วก็ อ่า เฮาส์ต่างๆ ที่ฟังลูกค้าน่ารักคนนี้อยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณกุ๊กขอบคุณนะคะ
ได้เลยค่ะคุณปุ้ยขอบคุณค่ะ